วันนี้นะคะพี่น้อยจะทำอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆนะคะผักกาดที่เราซื้อมานะคะมันก็จะมีส่วนเขียวๆนะคะ เราก็อาจจะเอามาผัดเป็นอีกหนึ่งเมนูที่อร่อยมากๆนะคะ หั่นแล้วก็ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาทำการผัดกันเลยนะคะ ตั้งกระทะให้พอร้อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ใส่น้ำมันนะคะ ให้น้ำมันเราพอร้อนนะคะ เราก็ใส่กระเทียมที่ ตำหยาบไปแล้วนะคะ ผัดให้กระเทียมของเรานะคะ เหลืองหอมนะคะ เมนูนี้ทำง่ายนะคะ ใครก็ทำได้นะคะ ทุกคนลองไปทำกินดูนะคะ ผัดกระเทียมของเรานะคะ ให้ พอเหลืองหอมนะคะ หลังจากนั้นเราก็ นำไก่ที่เราสไลด์บางๆนะคะ ลงไปผัดนะคะ ผัดไก่กับกระเทียมให้ส่งกลิ่นหอมๆก่อนนะคะ พี่น้อยจะใช้ ไฟกลางในการผัดนะคะ เพื่อให้สีสันออกมาสวยงามนะคะ เราผัดไก่ของเรานะคะ ให้สุกประมาณ 80% หลังจากนั้นเราก็ ใส่ผักกาดที่เรา หั่นแล้วก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยนะคะ ตามด้วย ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วตามด้วยผง ปรุงรส หมูนะคะ ผัดคลุกเคล้านะคะ ผัดให้ผักเราสลบ แล้วเราก็ ปรุงรสด้วยน้ำตาลนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ เราไม่ต้องเติมน้ำนะคะทุกคนเพราะว่าน้ำในผักมันจะออกมา มันจะคลุกคลิกพอดีน่ารับประทานนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ให้ผักของเรา เริ่มสลบนะคะ ใครชอบสุกมากก็ผัดนานหน่อย ใครไม่ชอบก็เอาแบบกรุบกริบนะคะ เราก็ตามด้วยพริกจินดาแดงนะคะ ทุบเพิ่มสีสันให้น่ารับประทานมากขึ้นนะคะ ถ้าใครทำให้เด็กกินไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่วันนี้พี่น้อยใส่เพื่อให้สีสันสวยงามนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันดีเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคนตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะคะ นี่เลยหน้าตาออกมาประมาณนี้ ใครชอบพี่น้อยทำคลิปวิดีโอแบบไหนนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน ลองทำแล้วเป็นยังไงก็คอมเมนต์ทักทายบอกกันนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ